สาม ทุติยสังคิตสูตร ว่าด้วยผลแห่งอินทรีย์โดยย่อสูตรที่สอง สี่ร้อยแปดสิบสาม ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สัทธินทรีย์ ถึงห้า ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลหนึ่งเป็นพระอรหันต์เพราะมีอินทรีย์ห้าประการนี้ ครบถ้วนบริบูรณ์ สอง เป็นพระอนาคามี เพราะมีอินทรีย์อ่อนกว่าพระอรหันต์นั้น สาม เป็นพระสกทาคามี เพราะมีอินทรีย์อ่อนกว่าพระอนาคามีนั้น สี่ พระโสดาบัน เพราะมีอินทรีย์อ่อนกว่าพระสกทาคามีนั้น ห้า เป็นพระโสดาบันผู้มีธรรมานุสารี เพราะมีอินทรีย์อ่อนกว่าพระโสดาบันนั้น หก เป็นพระโสดาบันผู้สัทธานุสารี เพราะมีอินทรีย์อ่อนกว่าพระโสดาบันผู้มีธรรมานุสารีนั้น ภิกษุทั้งหลาย ความแตกต่างแห่งผล ย่อมมีความแตกต่างแห่งอินทรีย์ ความแตกต่างแห่งบุคคล ย่อมมีความแตกต่างแห่งผล อย่างนี้ ทุติยสังคิตสูตรที่สามจบ